สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการเมนูหุ้นร้อน ประจำวันจันทร์ที่ 12 กันยายน 2554 ค่ะ มากันที่หน้าหนังสือพิมพ์ทันหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์เด็กแนวเล่าหุ้นค่ะ หุ้นตัวแรกที่เด็กแนวแนะนำนะคะ ได้แก่หุ้นน้ำตาลขอนแก่นว1นะคะ หรือว่า KSL ว1นั่นเองค่ะ โดยหุ้นน้ำตาลขอนแก่นนะคะ ก็จะประกาศผลประกอบการไตรมาสที่ 3 ภายใน 2 วันนี้ แล้วก็สิ่งที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ก็คือกำไรจะสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะ โดยมีสาเหตุมาจากปริมาณการขายที่สูงมาก และก็ราคาน้ำตาลเนี่ยก็พุ่งสูงขึ้นอีกเช่นกันนะคะ แต่ที่ไม่ได้แนะนำตัวแม่เพราะว่าราคาเนี่ยค่อนข้างเคลื่อนไหวอย่างช้านะคะ ในภาวะแบบนี้แนะนำหุ้นลูกเนี่ยจะวิ่งได้ไวกว่า แล้วก็มีอัตราการแปลงสภาพที่ไม่จัดว่าแพง จึงถือว่าเป็นจังหวะที่ดีในการสะสมไว้ก่อนประกาศงบนะคะ ด้านสัญญาณทางเทคนิคของ KSL ว1นะคะ ก็ตั้งลำแบบ V shape ค่ะ หลังจากก่อนหน้านี้นะคะ ขึ้นไปสูงถึง 6 บาท แล้วก็ปรับฐานลงมานะคะ ซึ่งทำให้ดาวไซด์ค่ะ โดย เป้าหมายทางเทคนิคนะคะ ก็ให้ไว้ที่ 6 บาทค่ะ สำหรับหุ้นตัวต่อไปที่เด็กแนวแนะนำค่ะ ได้แก่หุ้นไพลอนนะคะ โดยหุ้นตัวนี้นะคะทำธุรกิจขุดเจาะเสาเข็มขนาดใหญ่ให้กับโครงการต่างๆ จุดเด่นของบริษัทคือการปลอดความเสี่ยงเรื่องการรับงานนะคะ เพราะว่าเน้นงานที่คิดค่าแรงอย่างเดียว ไม่ได้จัดหาวัสดุก่อสร้าง จึงทำให้ปลอดความเสี่ยงจากราคาเหล็กหรือปูนที่ผันผวน ในช่วงปีก่อนนะคะ บริษัทประสบปัญหาหลายอย่างค่ะ แต่หลังจากปรับธุรกิจใหม่ทำให้งานทะลักเข้ามาอย่างมากนะคะ ล่าสุดมีกว่า 50 โปรเจกต์ในมือค่ะ ที่มาจากการ ว่าจ้างให้ลงเสาเข็มมูลค่ารวม 1.5 พันล้านบาท นอกจากนี้นะคะ มีการประมูลที่มีแนวโน้มว่าจะได้อีกราว 1.4 พันล้านบาท และเป็นตัวเต็งสำคัญในการรับงานวางเสาเข็มให้กับโครงการรถไฟฟ้าในทุกสายนะคะ การรับค่าแรงอย่างเดียวทำให้บริษัทเนี่ยมีหนี้สินต่อทุนต่ำกว่าใครในอุตสาหกรรมรับเหมา แล้วก็มีความเสี่ยงด้านการถูกเบี้ยวงานเนี่ยก็น้อยนะคะ อีกทั้งเก็บเงินได้เร็วเพราะระยะเวลาในการทำงานเนี่ยสั้น จึงทำให้ผลประกอบการในปีนี้นะคะพลิกตัวอย่างโดดเด่นเลยทีเดียวค่ะ โดยราคาหุ้นนะคะไม่ควรต่ำกว่า 4.40 สตางค์ค่ะ ที่ PE 10 เท่า และถ้าได้งานรถไฟฟ้ามาก็จะมีกำไรค่อนข้างแรงค่ะ ถ้าพิจารณากราฟเองนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคากำลังจะสร้างระดับ New High โดยมี 3 บาท 80 สตางค์นะคะ ซึ่งเป็นสุดท้ายของการโค้งตัวของกราฟตอนนี้เป็นระฆังหงายชัดเจน พร้อมๆกับค่า MACD นะคะกำลังจะตัดขึ้นเป็นสัญญาณซื้อรอบสำคัญ ที่จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีโอกาสวิ่งเป็น New High ได้ไม่ยากเลย เมื่อเทียบกับราคาประเมินที่ 4 บาท 40 สตางค์ค่ะ สำหรับหน้าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นวันนี้นะคะ คอลัมน์หุ้นเด่นหุ้นดิ่งค่ะ ด้านหุ้นเด่นตัวแรกนะคะ ได้แก่หุ้น IVL ค่ะ โดยให้ซื้อเล่นสั้น ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 37 บาท 75 สตางค์ถึง 38 บาทค่ะ หุ้นตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้นลานนาค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุนนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 27 บาท 25 สตางค์ถึง 27 บาท 50 สตางค์ค่ะ และหุ้นเด่นตัวสุดท้ายค่ะ ได้แก่หุ้น IRPC ค่ะ ให้ทยอยซื้อลงทุน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 4 บาท 74 สตางค์ถึง 4 บาท 76 สตางค์ค่ะ ด้านหุ้นดิ่งวันนี้นะคะ หุ้นตัวแรกค่ะ ได้แก่หุ้น SCCC ค่ะ ให้หาจังหวะขายนะคะ ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 237 บาทถึง 238 บาทค่ะ หุ้นดิ่งตัวต่อไปนะคะ ได้แก่หุ้นโกลค่ะ ให้หาจังหวะขายเช่นกัน ประเมินกรอบราคาไว้ที่ 55 บาท 25 สตางค์ถึง 55 บาท 50 สตางค์ค่ะ และหุ้นดิ่งตัวสุดท้ายของวันนี้นะคะ ได้แก่หุ้น TTCL ค่ะ ให้หาจังหวะขาย ให้กรอบราคาไว้ที่ 11 บาท 90 สตางค์ถึง 12 บาทค่ะ และนี่ก็คือรายการเมนูหุ้นร้อนในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามได้ในเวลาเดียวกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ